สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เลยนะ เอ้ย เจ้าเด็กดื้อ เจ้าเด็กดื้อ เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุมากอายุน้อย เพื่อนก็ยังมีนิสัยเด็กสำหรับเขา เป็นคนหัวดื้อหัวแข็งหัวรั้นนะคะ เป็นคนไม่ยอมฟัง ไม่ยอม ทิฐิมานะสูง อีโก้ เอาแต่ใจ ไม่มีเหตุผล เขาบอกว่าเพื่อนๆเป็นคนไม่มีเหตุผลนะคะ เชื่อในความคิดของตัวเอง เป็นใหญ่ เอ้ย ทำไมไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา ขอขยาย มีแต่ไพ่ดาบขึ้นมาเลยนะคะ เอ้ย ดาบสามใบ ดาบสิบเล่มแล้ว ดาบสิบเอ็ดเล่มแล้วนะคะ เอ้ย เพื่อนเป็นคนที่ เขามอง เขารู้สึก โอ้ ใดๆ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง วัฏสังขารา เอ๊ะ วันนี้มาแปลก สามสามสาม ชัวร์เลยนะ รักสามเศร้าเราสองสามสี่ห้าคน อืม ใครคนนี้นะคะ เขา เขามีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ไม่เอา จะไม่อยู่ จะไม่อยู่ในพื้นที่ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว มันมีการที่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ชัดเจน ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ เป็นความรัก สองสามคน เป็นความรักซ้อน เป็นสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมาเนิ่นนานแล้ว มันมีการทะเลาะเบาะแว้งสามวันดีสี่วันทะเลาะ มันมีการ อืม เพื่อนเนี่ย เขาคิด เขารู้นะว่าเพื่อนเป็นคนที่แบบจริงจัง จริงใจ แต่เพื่อนก็มีคนมีความเป็นแบบเอาแต่ใจ เชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเอง วันเวลาที่ผ่านไปมากกว่า มากกว่าสาม สาม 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 เพื่อนๆคบกันมาเนี่ย นานแล้วเหมือนกัน มันเป็นหลักเดือนหลักปีอ่ะ มันไม่ใช่แค่หลักวันหรอกค่ะ จนใครคนนี้เขาแบบ ถ้าเขาไม่ ถ้า ถ้าถามว่าเขาคิดถึงเราไหม คิดถึงแน่นอน ถ้าถามว่าเขาจริงจังกับเราไหม จริงจังแน่นอน เพราะอะไร ทั้งๆที่มันไม่ ไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย ก็เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะมี มันจะไม่มีความเจ็บปวดขึ้นมา มันจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมา เอาจริงๆเถอะ ถ้ามันเราคิดถึงมุม มุมที่มันเป็นข้อเท็จจริงเนาะ ถ้าเพื่อนเนี่ยไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ ไม่ได้รู้สึกจริงจัง ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับใครอ่ะ ไม่ได้รู้สึกจริงๆกับใครอ่ะ เพื่อนๆจะเสียเวลา อยู่ตรงนั้นนานปะ ไม่อยู่หรอก แม้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรอย่างนี้หรอ เกี่ยวกับเรื่องการบริหารเสน่ห์อย่างเงี้ยหรอ เพราะว่าเขาคนนี้มีเสน่ห์ เขาคนนี้มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยหรอ มันไม่ได้ใช่โดยทั้งหมด เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เพื่อนจะไม่ใช่คนที่ไปนั่งอยู่ในใจเขาอะ เพื่อนเป็นคนที่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปกลับมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ เพื่อนพยายามทำให้ดีที่สุดอะ เพื่อนเป็นคนที่ให้อภัยตลอด เพื่อนเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา อันนี้ถ้าไม่ได้หมายความว่าในพื้นฐานของความเป็นจริงว่าใครคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย เขามีคนของเขาอยู่แล้ว ที่ถูกต้องนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ ก็คือเป็นไปได้ทั้งสองกรณี หนึ่งละ คนคนนี้เขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นคู่ที่ ซึ่งอันเนี้ย อ่ะ โอเค เป็น เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่ ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ถูกต้องตามกฎหมายก็ว่ากันไป แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ คนผู้ชายคนนี้ คนคนนี้ก็มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของคนคนนี้ อืม หรือกรณีที่สอง ไม่ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมามากมายหลายกี่ครั้งแล้วก็ตาม เจ็บปวดรักๆเลิกๆ วนไปเวียนกลับอยู่อย่างนี้ บ่อยมาก แต่เพื่อนๆก็ยังกลับเข้าไป เป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่ปลอบประโลม เป็นคนที่เคียงข้างเคียงใจ อย่างนี้ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนรู้ใจ เป็นคนที่ทำให้เขารู้ว่า เพื่อนๆ เขาหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ อืม เขาหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ แต่ตอนเนี้ย เพื่อนอะกับเขาอะ ต่างคนต่างแบบ ไปโฟกัสที่ ที่ความ ที่เรื่องราวของภาระหน้าที่ใน ใน ใน ในชีวิตของตัวเองมากกว่า เขาเจ็บปวดใจนะ แล้วเขาก็รู้ว่าเพื่อนเจ็บปวดใจ ต่างคนต่างเสียใจ มันมีความขัดแย้ง ความทิ่มแทงใจจากคำพูด จากความคิด จากการกระทำ ที่มันบางคนเนี่ย ปากกับใจไม่ตรงกัน ทำร้ายจิตใจกัน อาจจะด้วยการกระทำที่เสียงดังที่สุดก็คือการเงียบ เงียบ ไม่ ไม่หือไม่อือ หันหลังให้กันแล้วเนี่ย หันหลังให้กัน เขามองว่าเพื่อนๆเนี่ยหันหลังให้กับความเจ็บปวดนี้ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่มีเป้าหมาย มี มีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อนเป็นคนที่เก่ง มี passion ที่ต้องการที่จะทำ เพื่อที่จะ ไปสร้างเงินสร้างรายได้ อาจจะในโลกออนไลน์ การเรียนก็ได้ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษา ให้กับ คนอื่นๆ หรือเขาก็ กำลังรอคอยเวลา ที่จะมาพูดคุย จะมาเคลียร์ใจ จะมา เจรจา จะมา ประนีประนอมยอมความ พูดเหมือนขึ้นโรงขึ้นศาลเลยเนาะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็รู้ว่า เขาเอาอยู่ เขามั่นใจอะ เขามั่นใจว่าเขาแค่รอเวลาให้ทุกอย่างมัน มันสงบขึ้น เสมือนกับ อ่ะ คนคนนี้เขาเก่ง เขารู้ว่าเขาจะต้องคุยยังไง เขารู้วิธีการคุย เขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญ เขาเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในการ เขารอบรู้ เขาเก่ง วิชา เหมือนพวกวิชาชีพเฉพาะ เหมือน คนมีเซนส์ เหมือนเป็นพวกหมอดงหมอดูอะไรอย่างงี้ก็ได้ รู้ว่าเด็กคนนี้ คิดและรู้สึกยังไง เหตุผลคืออะไร คนคนนี้เขาผ่านโลกมาเยอะกว่าเพื่อนๆอีกเยอะ เขามองเพื่อนๆว่าเพื่อนเป็นเด็ก อืม เขานี่มีลูกล่อลูกชน เขานี่เจออะไรมาเยอะ เจอเหลี่ยม เจออะไรยังไงมาเยอะ เขารู้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่ตอนนี้คืออะไร การเรียกร้องความสนใจ ใช่ไหมคะ เพื่อนๆกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่จากคนคนนี้อยู่หรือเปล่า คนคนนี้เป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆเสียใจ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวๆ เป็นคนที่มีคนแบบ บริ- แบบบริหารเสน่ห์เก่ง เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ แต่เขาก็เป็นคนที่รักคนยากนะ คนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจใครง่ายๆ อาจจะเพราะเขาจะโดนการ หักหลังการถูกทำร้ายจิตใจมาก่อนหน้านี้ด้วยประสบการณ์ในชีวิตของเขาก็ได้ เป็นความรักต่างวัยนะคะ จะใครมากกว่าน้อยกว่าแล้วแต่แหละ มันยืดเยื้อเรื้อรังมานานแล้วอะ ในความเสียอกเสียใจของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เป็นคนที่เก่งน่ะ เขาอะ เขา เขาค่อนข้างที่จะ ชอบความท้าทายนี้ซะด้วยสิ มันเป็นความเจ็บปวด แต่มันเป็นความเจ็บปวดที่เขา เขาอาจจะแลกมาด้วยแบบ อาจจะแลกความซื่อสัตย์ เห็น เห็นความเป็นเพื่อนๆ เห็นตัวตนที่แท้จริงเนื้อในของเพื่อนๆว่า เพื่อนเป็นคนที่รักจริง ซื่อสัตย์ แต่เขาก็ต้องแลกมาด้วยความที่แบบมันเจ็บปวดอะ อาจจะมาเจอกันในวันที่แบบถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ